ดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวเกษตรไทยบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวเกษตรไทยบ้านก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆมาขุดมันแกวกันนะคะ อันนี้จะเป็นใบของมันแกว พอดีนะคะ ได้เวลาขุดพอดีเพราะว่าเราปลูกมาก็ สามถึงสี่ เดือนแล้ว ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ดินที่ปลูกนะคะ ดินที่ปลูกมันแกว ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ดูดินนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ แต่จะเป็นทรายประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ หัวเขาก็จะประมาณนี้ นะคะ จะใช้กรรไกรตัด นี่ นะคะ สาวเกษตรนะคะ สาวเกษตรได้ ปลูกนะคะ โดยใส่ปุ๋ยนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ปลูกตามธรรมชาติเลยนะคะ ปลูกร่วมกับมันหวานญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่ขุดมาแล้วนะคะ ทำการตัด มีหัวเล็กหัวน้อยผสมกันไป แป๊บเดียวจะเต็มเข่งแล้ว วันนี้เอากระสอบนะคะมาใส่ เอามอเตอร์ไซค์มา ไม่ได้เอารถยนต์มา อืมไกลก็ไม่คม นี่นะคะ มาดูตัวนี้ หัวใหญ่มากเลย ถ้าจะหัวใหญ่ ดินแตกเลยนะคะ แตกแบบ อันนี้เลย เครือก็เยอะเยอะ พอปลูกร่วมกับมันหวานนะคะ เดี๋ยวเอากลับไม่ไหวนะคะ มาดูกัน โอ้ โห ใหญ่มาก อีกหัวหนึ่งรีบ เน่า นี่ กรอบนะคะ กรอบๆเลย มีมันม่วง ปลูกร่วมกับมันม่วงนะคะ มันม่วงญี่ปุ่น เป็นดินนะคะ เป็นดินทราย ทรายร่วนนะคะ ไม่ได้ทรายจ๋า ก็ยังมีสารอาหาร โอ้ หัวยาว ปลูกมันแกวได้แครอท หัวใหญ่ หัวละครึ่งโล จะมีหัวเล็กหัวน้อย ตัวนี้ถลอกปอกเปิก อันนี้นะคะ หัวไม่สวยก็เราก็จะไปเลี้ยงเลี้ยงด้วงนะคะ เอาไปเลี้ยง ขุดแป๊บเดียวนะคะ เต็มเข่งแล้ว เดี๋ยวออกสวนไม่ได้นะคะ พอพอวันนี้พอแค่นี้นะคะ ได้ประมาณ ยี่สิบโลมั้งคะ ขุดไม่พอสิบนาทีนะ แป๊บเดียวนะคะ ปลูกร่วมกับมันหวานนะคะ มันหวานญี่ปุ่น นี่นะคะ สวนมันหวานญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่น